ข่าวด่วน <coughs> วันนี้เมื่อประมาณสักสี่สิบกว่านาทีที่แล้วบอสโจโพสต์ เรื่องคนคอมเมนต์ดราม่าเกี่ยวกับการเปรียบเทียบคนในวง <laughs> โอ้มันมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดอะไรเงี้ย บอสโจระบายความในใจว่า อยากจะให้ เอฟ ซี อ่ะอย่าไปคอมเมนต์ดราม่าในการเปรียบเทียบคนโน้นคนนี้กับน้องอุ๋งอิ๋ง นะอันนี้ลุงคาดเดานะคาดเดาไม่ไม่ใช่ของจริงแต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์บอสโจเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วย ก็บอสโจอาจจะ แสดงความคิดเห็นกรณีที่เอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับปลาลูกคอกใหม่ๆที่เข้ามาแล้วว่าปลาลูกคอกเสียงคนโน้นเสียงไม่ดีคนนี้ยังไม่ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเกิดความอึดอัด ในใจเลยก็อยากจะระบายบอสโจก็เลย โพสต์ คิดว่าเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในวงให้ทุกคนให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าถ้ารักน้องอุ๋งอิ๋งรักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องการที่จะให้น้อง เอ่อ ร้องแล้วมีมีความสุขอะไรเยอะขึ้นก็อย่าเม้นไปเป็นดราม่า ในวง อย่าไปเปรียบเทียบอย่างเช่น อันนี้ลุงยกตัวอย่างเองนะไม่เกี่ยวกับวงไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับดราม่านะก็คืออย่างเช่นถ้าไปเปรียบเทียบว่า น้องเอ่อ น้องแบมเข้ามาตั้งนานแล้วยังไม่มีเพลงเสียงสู้น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้อันนี้เขาเรียกเปรียบเทียบเปรียบเทียบอย่าไปอย่างนั้นนะครับคนเป็น เอฟ ซี อย่าไปเปรียบเทียบงั้นเปรียบสู้พูดเรื่องสิ่งดีๆกว่าน้องแบมพัฒนาได้เยอะมากเลยแสดงออกได้หลายชุดแต่งชุดโน้นชุดนี้ได้น้องแบมสุดยอดเลย เปรียบเทียบกับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เพราะน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะบอสโจรับเป็นลูกเข้าใจนะ ลูกพ่อทำเพื่อลูกได้หมดแต่ทำให้ลูกถึงแม้น้องอุ๋งอิ๋งจะเป็น นักร้องในอนาคตจะดังไม่ดังก็เป็นลูกของบอสโจบอสโจก็ดูแลเหมือนกันน้องลำเพลินลำแพนนี่คือบอสโจยืนยันหลายครั้งแล้วแม่นุชก็ยืนยันว่า จะดูแลน้องอิงเหมือนลูกจริงๆนะพ่อรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วไม่ได้ว่าเข้ามาแล้วน้องอุ๋งอิงดังแล้วก็จะรับเป็นลูกบุญธรรมบอสโจรับเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ก่อนดังแล้วเพียงแค่มีกระแสใน โลกโซเชียลเท่านั้นยังไม่รู้ว่าอนาคตจะดังได้ขนาดนี้เลย แต่น้องอุ๋งอิงเป็นคนพิเศษเนี่ยไม่ได้ บอสโจพูดเขียนในคอมเมนต์เองว่าน้องอุ๋งอิงไม่ใช่เสียงดีที่สุด ไม่ใช่หน้าตาดีที่สุดแต่มีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นดลใจให้บอสโจต้องปั้นต้องทำให้ผู้ให้เด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา บอสโจก็ยังตอบไม่ได้ว่าอะไรดลใจ น้องมีอะไรพิเศษแตกต่างจากคนอื่นยังไง แต่ที่บอสโจรู้แต่ว่า ต้องดันมีความรู้สึกรู้สึกรับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าต้องดันให้เต็มที่คนนี้ นะ ความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็รับเป็นลูกก่อนที่จะดัง ก็เลยระบายความในใจของบอสเข้าใจเลยว่าดราม่าเนี่ยเกิดทำให้บอสโจไม่สบายใจเดี๋ยวจะทำให้เกิดการแตกแยกในวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเอาไปเปรียบเทียบกับ นางเอก อ้อมแอมบังอะไรเงี้ยนะว่าน้องอ้อมแอมร้องดีไม่ดีอะไรประมาณนั้นเลยน้องแอมสวยกว่าแต่เสียงไม่ดีโน่นนี่นั่นคือถ้าเกิดการเปรียบเทียบแบบนี้ถ้าบอสโจไม่ออกมาพูดนะคนในวงจะเกิดการแตกแยกเดี๋ยวมันจะมีอาการ โตนฮาน อีกครั้งหนึ่งอะไรคิดว่านะสำหรับคนที่รับมาใหม่แล้วทำไมต้องรับมาใหม่บอสโจบอกว่าเหตุที่รับคนเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆเพราะว่าต้องการที่จะพัฒนาวงให้มีศักยภาพดีขึ้นพัฒนาผลงานให้ดีขึ้นแล้วก็ให้มี ความหลากหลาย ของวงอ่ะ โดยหลักมันก็เป็นอย่างนั้นก็ดีอยู่แล้วถูกไหม ไม่ใช่มาโอ้ยกันแนะกันแหนไอเอฟเขาเรียก เอฟ ซี เอฟ ซี ผี ช่องปลอมอะไรประมาณนี้ต้องการที่จะปั่นนะให้วงมันเอ้รู้ว่าวงนี้มีกระแสวงนี้ดังปั่นซะเลย นะ ปั่นคนไม่สองคนเนี่ยจะทำให้หลายๆคนคิดตามไปด้วยว่าโจเลยตัดไฟแต่ต้นลมออกมาโพสต์ก่อนเลย โพสต์คอมเมนต์ว่าอย่าขอร้องอย่าให้ เอฟ ซี ไปเปรียบเทียบน้องอุ๋งอิ๋งกับคนในวงเพราะน้องอุ๋งอิ๋งต่างจากคนอื่นคือ ลักษณะของน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะมันต่างตรงที่ หาคนแบบน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะมีเอกลักษณ์มีลายเซ็นมีมีเสน่ห์มีพลังดึงดูดคนฟังเพลงไหนก็รู้สึกมีอารมณ์ร่วมอย่างเงี้ยหายาก หายากหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านบอสโจเขียนขนาดนั้นความรู้สึกก็เป็นอย่างนั้นลุงอ้วนตามมาสี่เดือนก็หาคนที่จะเป็นลายเซ็น อย่างน้องอุ๋งอิ๋งอะยากที่มีลายเซ็นเสียงมีบุคลิกแบบนี้มี มนุษยสัมพันธ์มีการวางตัวมี เขาเรียกอะไรอะความพิเศษในตัวล่ะ มีของเยอะมากร้องโอ้โหรถแห่ก็ร้องร้องหมอลำก็ได้ร้องเต้ยสารพัดอันนี้เขาเรียกคนมีของร้องได้ทุกแนว แล้วคนที่รับมาแต่ละคน ก็ถนัดตามแนวของตัวเองอย่างเช่นน้องชูใจก็ร้องดีหน้าตาก็ดีบุคลิกก็ดีแต่ตำแหน่งหรือ ความพร้อม เหตุปัจจัยมันยังไม่ได้ที่จะดัน หรือน้องมานะอะไรเงี้ยเสียงนี้ไม่ดีหนุ่มหลายๆคนเสียงดีหน้าตาดีอะไรหมดเลยแต่เหตุปัจจัยมันยังไม่ได้มันยังไม่ดลใจมันยังไม่ถูกใจจังหวะเวลาที่เหมาะสมมันยังไม่มี ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะมาแล้วจังหวะเวลาความเหมาะสมมันได้ไงมันสุกงอมบอสโจเลยดันสุดฤทธิ์แล้วเป็นลูกไงดันสุดฤทธิ์เลย หลายๆครั้งที่บอสโจเจอจนเกิดความมั่นใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งคือมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่มีแต่ทำให้น้องดังขึ้น นะมามาอยู่ช่วงเดือนแรกอะเป็นเป็นไปได้ที่ไหนเราหวยถูกสองงวดติดอะ เอฟ ซี มาจากหวยด้วย เอฟ ซี มาจากเพลงด้วย เอฟ ซี มาจากหลายๆอย่างมันสร้างวง เอฟ ซี ให้ตามมาเยอะขึ้นรู้จักน้องอุ๋งเยอะขึ้นนี่ความประหลาดความแปลกแล้วก็ หลายๆครั้งในช่วงอย่างเช่นตั้งแต่เดือนนี้หรือปลายๆเดือนที่แล้วมีฝนตกอ่ะ คนไม่หนีวงหมอลำคนอยากดูโดยช่วงเมื่อคืนเนี่ยสดๆร้อนๆเลยอ่ะ โอ้ห้าทุ่ม ฝนตก ตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มฝนประมาณสามสองสามทุ่มฝนตกอ่ะตกแรงมากเลยแสดงห้าทุ่มยันแปดโมงเช้า เอฟ ซี กลับมาดู มันไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้ถ้าไม่มี แรงดึงดูดจากคนใดคนหนึ่งของวงนะ เจ้าภาพไม่เชื่อมั่นหรอก เจ้าภาพคงจะให้เลิกการแสดงไปแล้วถ้าเป็นเราเป็นเจ้าภาพเราจะให้แสดงไหมเมื่อคืนนะที่ฝนตกอ่ะ แต่นี่เจ้าภาพเชื่อมั่นว่า น้องอุ๋งอิ๋งกับวงสาวน้อยเนี่ยสามารถดึงคนกลับมาได้ดึงคนมาดูได้ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆเมื่อคืนก็คนหลักพันที่ดูยันเต้ยลาตอนเช้าแปดโมงมั้งแปดโมงที่จะเลิกอ่ะ เห็นไหม ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดนะที่บอสโจรับคนมาบอสโจบอกตั้งแต่หลังจากรับน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วรับคนมาเรื่อยๆยังไม่เคยเจอใครที่มีลักษณะเด่น มีลายเซ็นมีบุคลิกหรือมี สิ่งพิเศษมาดลใจให้บอสโจอยากจะปั้นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเลยแต่ก็ปั้นไปตามจังหวะของคน ตามไปตามเหตุการณ์ของคนไม่ใช่ไม่ปั้นปั้นอยู่แล้วบอสโจเป็นคนปั้นของทุกคนในวงอยู่แล้วเมื่อจังหวะเวลาเหมาะสมก็ยังปั้นเลยพ่อใหญ่แหลมปั้นเห็นไหมบ่าวเอกเห็นไหม เขาปั้นหมดเลยจังหวะเวลาเหมาะสมอะ เอ่อแม้กระทั่งสุดสายใยเห็นไหมปั้นหมดเลย เมื่อจังหวะเวลาเหมาะสมบอสก็ปั้นนี่แหละคือดราม่าที่เกิดขึ้นในวงในช่วงนี้บอสโจเลยต้องรีบมาตัดไฟไม่งั้นมันจะเกิดการ แบ่งแยกเกิดความแตกแยกในวงเกิด การแตกความสามัคคีบอสโจทำถูกและเป็นกำลังใจให้บอสโจแล้วก็บอกว่า เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะก็อย่าไปเม้นในทางที่เปรียบเทียบว่าคนโน้นเสียงดีเสียงไม่ดีนะครับเม้นในสิ่งที่ดีสู้ๆบอสโจสู้ๆเดี๋ยวก็เจอคนมาร่วมกับน้องอิงเยอะแยะเลยน้องโซเฟียเงี้ยเดี๋ยวมาเรียกมันเห็นไหม ต้องต้องคอมเมนต์แบบนี้นะเราจะมีความสุขลุงก็จะคอมเมนต์ดีๆพูดเรื่องดีๆกับน้อง พูดเรื่องดราม่าแต่มันเป็นดราม่าที่ดีจะสร้างให้น้องดังดราม่าที่แล้วเป็นไงล่ะพัดลมอ่ะ <laughs> โอ้ยเจ็บท้องพัดลมอ่ะ ได้เพลงใหม่ดังไปเลยดังยิ่งกว่าเดิม นะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนไว้ว่า คอมเมนต์ดีๆ อ้าวสุดท้ายฝากช่องลุงอ้วน ชื่อช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยนะ สิ่งดีๆที่ลุงพูดไปหวังว่า เอฟ ซี คงจะติดตามคงจะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาเนาะและ อย่าลืมบ้านทุ่งคาเฟ่ของลุงด้วยนะที่จังหวัดกาญจนบุรีตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญเนาะแวะเวียนมาคุยกันใครมาลุงลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคลิปนี้ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย